เต็มอิ่มทุกคำร้องจริงๆนะครับสำหรับมาตรฐานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเวทีไหนก็เวทีนั้นเลยเวทีเล็กเวทีใหญ่ก็ถือว่าร้องได้เสียงสาดแล้วก็เป็นมาตรฐานที่เรียกได้ว่าลายเส้นเนี่ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จำได้ขึ้นใจจริงๆสำหรับสาวน้อยเหมือนกันคนนี้ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
สองสายตาคือแขนขาหน้าลอยมอดไว้หน้าจอยนางเอกน้อยผิดหวังละเนาะทุกในนั้นขาน้องคืนหันมาส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายคอยกระสัดกระเซ็นใจเป็นวีวนวีวอนหัวใจออกอ่อนคืนคือก้อนทานไปลนสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิน้อยเอาใจมาบนวันนี้น้องเอาหัวใจล้นจึงพอแต่คนใจให้แรงใจ หวานหวานหวานพี่น้องจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิร์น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 หนาวสะบัดเรื่องอ่านบันทิกไอ้ว่าสิ่งใจสองมาวาสนาเฮาน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังได้ก็เข้ายุคนี้เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยลงหักนะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับว่าด้วยเรื่องมาตรฐานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะในการร้องการรำในการขับกล่อมให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันทุกคืนเนี่ย ต้องยอมรับกันแบบนี้จริงๆทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาออดิชั่นจนถึงณปัจจุบันนี้ ซุ้มเสียงอะเนาะหมายถึงว่า เต็มอิ่มทุกคำร้องจริงๆนั่นพูดเวอร์เกินไปไหมแต่ว่ารู้สึกแบบนั้นจริงๆทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้นทุนเสียงเสียงสาดเสียงพุ่งเสียงหนาเสียงใหญ่ แม้จะช่วงแรกๆเนาะจะขึ้นเสียงสูงไม่ได้เก่งมากนักแต่ปัจจุบันก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ทุกคนสิบเก้าปีแล้วแล้วก็พัฒนาซุ้มเสียงมาอย่างต่อเนื่องเอาจริงๆเนี่ยเสียงไหลเนี่ยเราไม่ได้ยินนานแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก่อนเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าสิบหกปีเสียงมันก็กำลังเปลี่ยนผ่านไปในอยู่ในไป ที่มันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะตื่นเต้นด้วยแรงปะทะจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่มาคาดหวังกับเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละงานเนี่ยส่งผลทำให้น้องนี่แหละครับอาจจะยังไม่สามารถควบคุมเสียงได้แต่ปัจจุบันทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำมาตรฐานไว้สูงมากจริงๆสำหรับเสียงหมอลำเนาะต้องย้ำคำว่าเสียงหมอลำนะครับเพราะว่าเราไม่อยากไปเปรียบเทียบกับลูกทุ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีดราม่าอีกแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนอนเกินหัวคลิปไปแล้วเต็มอิ่มทุกคำจริงๆเต็มอิ่มทุกครั้งจริงๆสำหรับการร้องการรำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการแสดงเวทีต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่เวทีกลางอะไรประมาณเนี้ยพอพ่อแม่ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นแล้วก็จะรู้สึกทึ่งอึ้งแล้วก็รู้สึกเต็มอิ่มกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป ตลอดด้านหน้าเวทีนั่นแหละทุกคนเอาจริงๆแล้วหลายๆคนในในที่นี้นะที่มาฟังนอนเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ได้เคยได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆด้วยซ้ำเนื้อเสียงที่มันออกมาจากผ่านมิกไมค์แล้วก็ลำโพงด้านหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยขนลุกได้จริงๆทุกคนขนลุกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีซุ้มเสียงที่ค่อนข้างที่จะสาดพุ่งหนาอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เวลาร้องเวทีใหญ่ๆเครื่องเสียงใหญ่ๆแล้วมันเต็มแล้วมันท่วมแล้วมันท่วมดนตรีอ่ะ นั่นก็เลยรู้สึกว่านี่แหละก็คือมาตรฐานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเอาไว้ตั้งแต่ช่วงสิบหกปีที่เข้ามาออดิชั่นกับพ่อโจเนาะวันแรกแสงตะเวนจ้าฮักลาที่ผาแต้มเนี่ยก็ทำเอาพ่อพ่อแม่แม่ด้านหลังเวทีเนาะศิลปินในวงด้วยกันเองรวมไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีหรือว่าผ่านทางช่อง YouTube นี่แหละครับได้รับชมรับฟังกันจนหลงไหลมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ ป่วยบ้างหรือช่วงหนึ่งที่ตื่นเต้นบ้างร้องผิดคีย์ร้องอ่าเขาเรียกอะไรผิดโน้ตบ้างอะไรประมาณนี้ด้วยความตื่นเต้นแหละแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเนี่ยดูมั่นใจมากดูแบบสบายๆอ่ะนั่นเคยไปสังเกตอ่ะจริงๆอ่ะล่าสุดเลยก็คือที่สระบุรีงานดีๆปาร์คนะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องชิลมาก เจ็ดเพลงทุกคนแล้วเสียงไม่ตกเลยแล้วน้องเวลาน้องเนี่ยหลังๆมาน้องจะร้องแบบสะบัดหัวนิดๆหน่อยๆนะหมายถึงว่าก็มีลูกเล่นอะไรของแกนั่นแหละแต่ก็เสียงเนี่ยเต็มมากแล้วก็มาหลังๆมามีโชว์เนาะหมายถึงว่า โชว์อะไรนะ อ่า ดอกหญ้าในป่าปูนทุกคน เข้าถึงอารมณ์ เป็นอะไรที่เป็นมาตรฐานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วดอกหญ้าในป่าปูนต่อด้วยผลงานเพลงเพชรชาวดินต่อด้วยผลงานเพลงสาวซ้ำน้อยคอยฮักต่อด้วยผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยต่อด้วยผลงานเพลงชีเสิร์ฟมาพักเพลงช้า แล้วก็ต่อด้วยบักหลาน้อยเพลงช้านี่เป็นอะไรที่เกริ่นขึ้นมาช่วงแรกเนี่ยสะพรึงได้เหมือนกันเพราะแฟน เอฟ ซี มีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่นั่นรู้สึกว่านี่แหละ เป็นอะไรที่เต็มอิ่มทุกครั้งเป็นเต็มเป็นอะไรที่เต็มอิ่มทุกคำ เวลาเหมือนเราได้กินอาหารอร่อยๆสักจานหนึ่งแล้วเรารู้สึกแบบเราซดเข้าไปเต็มคำอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบฟินอ่ะเหมือนกับไปรับชมรับฟังด้านหน้าเวทีเช่นกันเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนอย่างที่นนท์บอกเลยแหละบางทีอาจจะไม่ได้เคยได้ยินเสียงจริงน้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ยินแค่ผ่านผ่านคลิปอ่ะก็รู้สึกว่ามันเต็มอิ่มแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่พอไป ดูด้านหน้าเวทีจริงๆทุกคนมันเต็มอิ่มมากๆจริงๆอยากให้พ่อพ่อ เอฟ ซี เนี่ยสละเวลาใครที่ยังไม่เคยได้รับฟังได้ได้รับชมรับฟังด้านหน้าเวทีจริงๆนะอยากให้สละเวลามาดูด้านหน้าเวทีสักครั้งทุกคนมันเป็นอะไรที่ เหมาะสมนั่นแหละสำหรับคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันเป็นอะไรที่เหมาะสมนั่นแหละสำหรับคำว่าศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันแปลกกว่าชาวบ้านเขามันโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขามันน่าทึ่งกว่าชาวบ้านเขาไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่เก่งนะครับคนอื่นเก่งเหมือนกันมีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์เช่นกันไม่ว่าจะเป็นพี่สุสายใยที่มีลายเส้นเป็นของตนเองพี่ออมแอมละไมแสงทองที่มีลายเส้นเป็นของตนเองแล้วก็อีกหลายๆคนเลยที่มาร่วมทำการแสดงแม่แก้มก็ร้องเพราะแม่ปีก็ร้องเพราะใครอีก หลายๆคนนั่นแหละทุกคนกุ๊กไก่อย่างเงี้ยก็ร้องเป็นลายเส้นที่มีเงาเสียงแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรเล็กๆอะไรเงี้ยน้องหญิงหญิงก็ร้องเหมือน เหมือนจะ เหมือนจะไม่เหมือนจะไม่ดีแต่ดีอ่ะหมายถึงว่าเสียงมันพุ่งได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนวันใหม่ก็นี่แหละค่อยๆตบๆไปก็ต้องยอมรับว่าวันใหม่ก็ยังสิบสามปีทุกคนซุ้มเสียงก็อาจจะยังควบคุมตนเองไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันแต่นี่แหละก็เช่นเดียวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเช่นเข้ามาใหม่ๆสิบหกปีก็ยังคุมเสียงตนเองมากไม่ได้แต่ปัจจุบันก็นี่แหละครับมาตรฐานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่นั่นอยากจะหยิบยกเป็นประเด็นเป็นกิมมิคเล็กๆเลยที่หลายๆคนอาจจะดูมองข้ามเนาะเพราะว่าได้ฟังทุกวันได้ยินทุกวันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะบอกว่าเสียงที่รอคอยมาถึงแล้วเสียงที่ได้ยินเสียงที่อยากฟังทุกวันมาถึงแล้วมาถึงเวลาที่จะต้องได้ฟังเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะร้องเพลงช้าเพลงเร็วเพลงกลอนลำอะไรอย่างเงี้ยน่ารู้สึกแบบโดดเด่น มาตรฐานอุ๋งอิ๋งนี่มันก็คือสิ่งที่อยากจะมาย้ำนั่นแหละว่า มันเป็นอะไรที่ปัจจุบันก็ยังฟังก็ยังฟินปัจจุบันฟังแล้วยังฟินอยู่แล้วก็ลุ้นไปอีกว่าจะมีเพลงใหม่อะไรมาให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังลุ้นไปอีกว่าจะพัฒนาไปได้ไกลอีกมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเพิ่งสิบเก้าปีกำลังสดกำลังสดใหม่อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบ นักกีฬาเนาะสิบเก้าปีก็ถือว่าอยู่ในการก้าวจากเยาวชนมาสู่ประชาชนได้อย่างเต็มรูปแบบแต่ว่าก็ยังสดจากเยาวชนอยู่ที่จะมาแข่งขันในเวของระดับแบบที่เขาเป็นโปรแล้วอะไรเงี้ยพี่แอนอรดีพี่ใหม่พัชรีพี่บิวจิตรชริยาแล้วก็อีกหลายๆคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงวงการนักร้องเนาะวงการศิลปินเนาะก็นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจะทำได้ดี เพิ่มขึ้นไปอีกมากน้อยแค่ไหนเพราะปัจจุบันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนั่นถึงบอกว่าไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครเลยแม้แต่น้อยแต่เปรียบเทียบกับตัวของน้องเองก็คือ เต็มอิ่มทุกครั้งเต็มอิ่มทุกครั้งเอ่อเต็มอิ่มทุกคำกับคำว่ามาตรฐานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังอยากจะรับชมรับฟัง เพลงที่น้องร้อง เพลงที่น้องเกริ่น เพลงที่น้องขับกล่อมให้กับพ่อพ่อ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะไปงานวิกงานวัดงานไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็มอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยมาตรฐานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนั่นแหละครับ แน่นอนครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง วงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ